อ่าสวัสดีครับผม ห้องของพ่อพอ
ไม่ใช่ครูธรรมดานะ
น้อง การใช่ครับผม
ครูต้วยด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ส่งสอ
วันนี้ขออนุญาตอาบน้ำนิดนึง
ป้าคุณครู
โอ
คุณค้รู คุณครูคุณครูอาบน้ำไหมครับ
พ่อ
จ๋า
พ่อเจียวแบบละเอียดบ่
เอาเห็นไล่
อาบแต่เมื่อคืนนี่
โอ้
จ้ะ
เอาเห็นไล่เมื่อนั้น บ้านฮักซื้อวางเลยก็
บ้านฮักน้ำบ่อาบค่ะบ้านฮักน้ำไม่อาบเลยเพราะว่าอยู่นี่แหละค่ะมันที่เกิดบ้านฮักน้ำบ่อาบ
เขาอยู่ห้องใดในห้องนี้บอก
ห้องนี้อะก็
เย็นเย็นเข้าไปบ่เสือกันหนาวออกมายังกันหนาว
ลองเขาไปเบิ่งได้บ่นี่
นะครับฝากไปติดตาม
ไปได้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 
นี่มาอย่างนี่
ช่อง YouTube ทุกๆช่องเลยนะครับที่กำลังถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ
เฉพาะคือเห็ด
มี
เอ้า
อยู่
แต่
บ่ต่ำที่บักฮวงมื้อนี้
มื้อนี้บ่ตำจ้ะมื้อนี้
โอ้ตาย
เอฟซีอยากกินตับกหุ่งจอดกันด้วยค่ะมื้อนี้บ่บาง
อืม บ่วาง
เรื่องราวดีๆนะครับ
ผู้ใดอยากกินก็
ทุก
คุณเด้อค่ะ
อืมโอ้มื้อนี้คุณครูสวย
อันโดมมื้อแรกค่ะ
เอาบ่ขายกับบับไก่บ่
ครับ บ่ฝนตก
เอ้ามื้อนี้
เอามือนี้ไปได้ยกกับบัฟไก่มานี่บ่
มื้อนั้นแม่เห็นไป
ฝน
ยิบ
ถวาย
ตก
ล้านมาหมดเลยตัวนี้
เสียง มื้อนั้นแม่เห็นไปถวายเสียงแม่ขนลุกเลย อีหลี
ลาอัน
มีแต่พ่อค้าแม่ค้า
จื้อกับบ่ได้ลาด้นมาทั่วทิพย์ทั่วแดน
กูบอก
เริ่มมีรถทีด้วยแหละโอ้
หารายได้เสริมพิเศษ
มันเข้าบ่ทองมือเดียวเนาะ
เอาบ่ได้ท่องไว้
แต่ว่ามวนมวนมวน มวน
อุ้ยวันนี้ดีใจจังเลยทุกคนห้อมล้อมดิฉัน
เย้ แล้วแต่เออ
เหมือนคนดังเลยนะ
มาเป็นเป็นคุณครูได้มานี่
เหมือนคนดัง
มาเป็น
คุณครู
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 ขา
เนาะคุณครู
ได้
คุณครูอย่าตีเด็กนักเรียนนะคะ
เราอย่างนี้นะคะทุกคน
อย่าหายเลยเด้อ อย่าสหายเลยเด้อ
คุณครู คุณคุณครูคือคำบอกมาหลายคนเลยเนี่ย
สิบ่ายฟังหนูนอนคือเข้ามาบ่
เออ
หนูก็คิดอยู่สิเว้าเฮ็ดจังได๋เตียนเว้าบ่ตกเล่าเนาะ
แป้งแป้งกระทาบ่ใครเข้าหน้า
ถ้าหนูเว้าตกเล่า โอ้ก่อน
แป้งกับแป้งกระทาบ่ใครเข้าหน้าบ่ได้เด้อคุณครู
หนูสิว่าอันขอตัวช่วยนะคะคนไหนที่จะแปลไทยเป็นลาวลาวเป็นไทยนะคะบางทีมันอาจจะตกล่องนิดนึง ให้ทุกท่านฟังแบบใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
มัน โดนโดนสิได้เว้าไทยมันสิตกตกล่องบ่
โดนๆสิได้เว้าไทย
แคทแรกค่ะแคทแรก
ก็เลย
ครั้งแรกเลยโอ้ตายแล้ว
พ่อโจนัดซ้อมเบ้าเนาะ
มันก็สิว่าแคทแลดออกมาได้เด้อเล่า
พ่อโจนัดซ้อมเบ้า หนูก็เบ้าเบ้าไปเบ้ามาตกเล่าอ่อยต่อยเบ้าจังไดกระตก
ถ้า
พ่อพ่อว่าเว้าลาวไปโลด
ถ้าพูดลาวได้ก็พูดพูดได้ได้เลยไม่ใช่เออ
น่ะพูดอีสานเว้าว่าอีสานไปโลด
มีมีใครฟังภาษาอีสาน วันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะคะทุกคน
ผู้ใดเห็นก็ถามเนาะคำเดียวกันหมดเนาะโอ้ย
บอ บอแมนฟังดาราดาดาดาราดังในเนี่ยสิบก่อนช่อง
งามเลย
เรื่องเด็กที่เดี๋ยว
เรื่องเลขไปทางคุณยอดไปทางอุ้ย
อุ้ยว่าหันเห็นเห็นอีแม่เพิ่นมาส่ง
ลืมดูเลยนะนี่
เออ
ลืมดูนะ
มาส่งอัน
ลืมดูลุคใหม่ของพรชัยเลยนะเนี่ย
ปาดตัว
ป้าดพรชัย
เมื่อคืนนี่ลูกสาวบอกนี่
อ้าว
เออ
แต่ว่าต้องเขาไปเบิ่งในไลฟ์สดข่อยเมื่อคืนนี่
โอ้ย
เออ
โอ้ยคือมาบอกอยู่ตอน
ตัวไหน
ช่องการชัยลำเพลิน
นี้เนาะ
Official
เขาต้องให้ไปดูดูไลฟ์สด
ต้องให้ไปดูในไลฟ์สด
ต้องให้ไปไลฟ์สด
ใช่แสดงว่า
บอกตรงนี้ไม่ได้นะ
บอกตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ตรงนี้ไม่ได้
เมื่อคืนมัวแต่ขับรถอยู่ก็เลยไม่ได้ดูค่ะ
บอก ต้องเข้าไปดู
ผมกำลังสังเกตพรชัย
เหมือนเหมือนกับสามสี่สองวันนั้นเลย
เออ
อ๋อ
ไปรอถามไปรอถามนั่นบอก
กำลัง
ตรงๆเลยนะ
กำลังสังเกตพอกันใช่ครับ
ข่าวว่าธรรมดา
อันโอ้
ลุกไม่ได้เนี่ย
น้อยนักน้อยหนาคนคนในลูกนี่ครับ
ยกไม่
ปกติเราก็ใส่ผ้าไหมเลย บอบ่ใส่ก่อน ขันเหนียวบ่ใส่เถื่อเด้
ขาเงาคุณบ่เคยใส่แล้วปีละนี่แม่มือนี่ใส่
ขันเหนียวบ่ใส่เถื่อ
แต่รอผิดปกติ
บ่ผิดปกติ
คุณครูอย่าหายด้วยค่ะ
ฮะ
คุณครูอย่าหายด้วยค่ะ
อัน
โอ้โห
กสิตำปลาตำดงไปซะละ จักสิบอกหยัง
คือรอสิเนาะมื้อนี้เนาะ
ฮะ
ก็อยากกินตำป้าตำดงให้ไปกินลาบแซ่บ
อาจารย์เฮาคือรอเลยเนาะมื้อนี้
แม่นบ่
แล้วที่ตำสู้กิน
เอาปอมแป๊บไปใส่ละหิวเข่าเลยได้อบาทนี่เขาวันมีโรงอาหารอยู่หัน อันนี้ครับเขาลงทะเบียนแล้วก็เขาก็เริ่มประมาณสิบโมงบ่
สิบโมง
เออ กินข้าวได้สบาย
ก็
มีแต่คนที่รวยไปหนาได้นี่ป๊าดเบิ่ง่
อา
เบิ่งหนาคนที่รวยไปหนา รวยรวยนี่คืออะไรรู้ไหม ต้องขยัน
ใช่
ต้องขยัน
ไม่ใช่ว่าถูกหวยนะ
ใช่
รวยต้องขยัน
ต้องขยันงานขยัน
แมน
งานขยัน
อาจารย์สวัสดีครับ อาจารย์
ค่ะ
อาจารย์
อาจารย์ไปคนละค่ะ
พอพอ
มาน้ำก่อน สวัสดีครับ หมอทำขวัญมาแล้วครับผมว่าเป็นอาจารย์มานะ
ที่ศูนย์อาหารเรียนเลยว่า
ออกไป <laughs> เปลี่ยนได้ปะ
วัดแม่นเป็นไรวะ
เออนั่น
โบแมนโบแมนถึงเลยเห็นแต่แขวไหม แต่แขวอะไรล่ะ
อันนี้แฟน
เดี๋ยว
สวัสดีพอการชัยสวัสดีค่ะ
คือมาบางเง่าทุกคน
ใน ยูทูบ
โอ้
เขาเป็นแฟนกันเลยเขารักกันแล้ว
โอ้ หมอขวัญกับหมอทำนา
เบิ้ง ก็ยังซุ้มขายสุดไกลวะ
เออ
ถือว่าเอฟซีเยอะนะนี่
แต่อย่างน้อยก็ให้ให้เขียนรองพื้นก็หน่อย
ลูก
ให้เขียนรองพื้น
ลูกสะใภ้ครับผม
อ๋อเหรอลูกสะใภ้
เนี่ยลูกสะใภ้เด้เนี่ย
ไม่ถึงบ่ายสาม
ลูกสะใภ้เดี๋ยวนะ
หลอกหมด
จะจับอาบน้ำนี่มือ
บอกหน้าลูกสะใภ้นี่ค่ะลูกสวยไหมคะลูก
มันสวย
เนี่ย
สะใภ้ ก็สวย
ที่รักค่ะมันเด้อนี่ลูกสะใภ้
จองไว้แล้ว จองไว้แล้ว
ที่มันกับมัน
เออแต่งตัวทีเนี้ยมารับแขกนั่นน่ะ
เออ
ก็เป็นเห็นคือเลือดกันลาดผู้ไปเที่ยวฮ่องกง
บุรีเองบุรีมาก
ไปเที่ยวของ
ใจนะครับ
เอาเบิดแล้วเบิดแล้วเริ่มเบิดแล้วเริ่มเบิดแล้ว
พอกันที่ไหนครับ
เออเดี๋ยว
รอตายแมวรอ
เอา
ถ่ายบ่เพื่อนถ่าย
ขนาดว่าบริแต่งตัวด้วยนี่
ถ่ายกัน
เอาไวไฟดีกว่า
หาหาแดกดากเลย แล้วคุยกันมัน จัดหนักอยู่
มีแต่คนขอถ่ายรูปบ่รอ ลูกสาว
คุณคุณถ่ายรูป
บอกคือมาใกล้แท้ ความรู้ยังหลายขยันก็
อัน บ่แม่นรอแต่ทางนี้เนี่ยทางพุ่นก็รอได้พุ่น
ต้องแปล ได้ของเจ้า
เอฟ ซี ถ่ายรูป
มา หนึ่งสองสวยค่ะหนึ่งสอง ใครสวย ใครสวย
พอมากพอ
เก็บภาพบรรยากาศเก็บ ถ่ายรูปคู่กับ วิทยากรกับอาจารย์
ได้ ได้ยินแต่เรียกพ่อพ่อนึกว่าสักสี่หกปี มาเห็นตัวทีแล้วอ๋อ
อู้ยอยากถ่ายน้ำละ โอ้ยกล่องเฮงไหนเนาะตกซะเนาะ
เออเป็นไทย
จังสีมันจังสีเงา
งามคู่ดิ
ถ่ายกับคุณครู่ไว้เป็นหลักฐาน ถ่ายกับคุณครู่เป็นหลักฐาน
ไม่สวย
ถ่ายได้เลย
โอเค
ได้รวมนะ จะได้เก็บ ลูก โอ้ โอ้ย ถ่ายรูปกัน
ค่ะค่ะ ปีแม่ก็เป็นมือกล้องแล้วนะลูก
เฮ้ยมือนี้ลูกสะใภ้งามอีหลีสวย
หนึ่งสอง โอเคค่ะ
บอกเด้อข้างหน้าหลายบอก
หน้าหลายว่ามักเด้ โอ้ยมักตัว หน้าหลายตัวยังมักพาไปขายอยู่
สวยค่ะหนึ่งสอง
อันนี้คือบรรยากาศ หน้างานนะครับผมตอนนี้ก็ รวมถ่ายรูปกันอยู่นะครับ ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ